เรื่องราวนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ก่อนหน้านี้เป็นมาแบบไหน มีการตัดสินใจอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ แสดงว่ามันมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจ มีการสูญเสียนะคะ แสดงว่ามีการปล่อยมือ มีการเลิกลานะคะ เพราะว่ามีคนสังเกตคุณกับเขาในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีบุคคลรอบข้างไม่เห็นด้วย ผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วย อาจจะเป็นรักเกี่ยวกับคนที่ทำงาน หรือรักอะไรที่มันอาจจะไม่สามารถเปิดเผยนะคะ หรือคนอื่นๆอาจจะไม่ได้เห็นด้วย มีคนจับผิดในความสัมพันธ์ ทำให้เกิดการตัดสินใจ และการตัดสินใจอาจจะทำให้เกิดการสูญเสีย อาจทำให้เกิดการเลิกลา อาจทำให้เกิดการปล่อยมือนะคะ จนเป็นความรู้สึกที่เศร้า เครียด รู้สึกผิดหวังนะคะ แล้วก็เกิดความรู้สึกโลภขึ้นมาว่า ทำไมจะต้องทำแบบนั้นล่ะ ทำไมต้องสูญเสีย ทำไมต้องเลือก ทำไมเราไม่สามารถมีทั้งสองอย่างพร้อมๆกันได้ เช่น ถ้าเราจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน ทำไมเราจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักไม่ได้ล่ะนะคะ อยากหลุดพ้นค่ะ อยากหลุดพ้นจากการควบคุม อยากหลุดพ้นจากการถูกทุกคนห้าม หรือว่าพันธนาการอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปไม่ได้ จบไม่ได้ ไปต่อไม่ได้ แล้วต้องจบลงนะคะ นี่คือเรื่องราวของคุณกับเขา